สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักจ้าวันนี้นะครับบิ๊กนุและบิ๊กแจ๊สลุยถึงที่มาถึงสวนนะจ้าและบิ๊กแจ๊สอยู่ไหนเนี่ย อ๋ออ๋ออ๋อ
คุณจะรีบไปไหน
เชิญค่ะ
คุณบิ๊กนุ รถแรงไปหน่อย พี่น้องเกษตรกรค่ะบิ๊กนุจะรีบไปไหนดิฉันจะแต่งตัวไม่เสร็จเลยเนี่ยผมผ้าเนี่ย
<laughs> ครับผม คุณไม่ต้องแต่งหรอกครับเพราะแต่งยังไงก็เหมือนเดิม
สวยเหมือนเดิมใช่ไหม
นะ ไม่
อ่ะพี่น้องเกษตรกรคะอ่ะปิดประตูก่อนปิดประตูก่อนบิ๊กแจ๊สกับบิ๊กนุนะคะโอ้ยกว่าลุยป่าฝ่าดงมาที่นี่สัญญงสัญญาณโทรศัพท์ก็ไม่มีโอ้ลำบากเหลือเกิน
<laughs> ครับผม นะ มีคุณอย่าพูดอย่างนั้น
อ่ะเราอยู่ที่ไหนคะคุณ
<laughs> นะ นะตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอกระทะลักจังหวัดศรีสะเกษนะจ๊ะ
ศรีสะเกษพี่น้องเกษตรกรค่ะเรามา
อยู่ตำบลอะไร
อีกแล้วคุณอะอีกแล้ว อ่ะพี่น้องเกษตรกรเรามาสวนอะไรคะสวนยาง
ครับ ทุเรียน
ไม่ใช่สวนยางเหรอ
ไม่ใช่ครับ
อันนี้สวนยางนะ
ใช่อันนี้สวนยาง
เออแต่อันนี้คือสวนทุเรียนทุเรียนของ
ทุเรียนอ่าครับผม
คุณพ่ออะไรคะ
คุณพ่อหินเนี่ย
เกิดว่าผินเออ
และที่สำคัญครับ
เรามาทุเรียนคุณพ่อผิน
น่าใช่และที่สำคัญนะวันนี้นะ
อืม
นะครับเราไม่ได้มาสวนทุเรียนอย่างเดียว
มาทำไม
นะผมมาหาไอ้อะไรกิน
ตลอดเลยคุณพี่น้องเกษตรกรขาจำได้ไหมที่เราถ่ายรายการสดนะคะแล้วก็มีลูกชายสุดหล่อของคุณพ่อผินนี่แหละโทรมาเข้ารายการบอกว่าอุ้ยซื้อยาดีกว่าซื้อธรณีสยามของบิ๊กแจ๊สกับบิ๊กนุดีกว่าเพราะว่าเห็นสวนคุณพ่อใช้ดีนะก็เลยอยากจะไปใช้บ้างแต่รายละเอียดต่างๆเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากัน
<laughs> ครับ ครับ ครับ
นะคะตอนนี้เราตามหาคุณพ่อผินก่อนดีกว่าไปกันเลยค่ะคุณบิ๊กเนอ
ไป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  คุณพี่แจ๊ด
ไปกันเลย
ระวังคุณอย่าเดินสะดุด คุณนะคุณนะคุณพี่แจ๊ดเห็นผืนสวนทุเรียนเขาจะแข็งแรงแบบนี้นะครับ
<laughs> โอ้ ทำไมคะ ทำไมคะ
ถ้าหากว่าคุณกระโดดปุ๊บเนี่ยคุณก็ตกได้นะ
โอ้ยคุณบิ๊กนุ
นี่
โอ้ได้ข่าวว่าสวนเนี่ยเมื่อก่อนโทรมๆใช่ไหม
อันนี้เพิ่งฟื้น นะ ใช่นี่โทรมมากนะครับเพิ่งฟื้นนะ
อ เนี่ยพี่น้องเกษตรกรขาเห็นคุณพ่อบอกว่าเนี่ย
นะฮะ นะ
คุณมีร่องรอยก้านธูปนะ
ก้านธง มีอันนี้อันนี้เพิ่งแตกใบเห็นไหม
แสดงว่ามันมีเรื่องราวลึกลับซับซ้อนซ่อนเงื่อนเพราะนั้นพี่น้องเกษตรกรขาตามหาเจ้าของเจอหรือยังคุณบิ๊กนุ
แน่มันต้องมี ไปไปครับผมไปครับผมวิ่งเร็ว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 
<laughs> โอ้ยคุณหล่ออ่ะ
นี
เฮ้ย
่
คุณดิฉันเห็นรัศมีความหล่อใครอ่ะ ใครนี่หนุ่มที่ไหนเนี่ย
นะสวัสดีจ้าคุณพ่อสวัสดี
สวัสดีค่ะคุณพ่อ
ดูดู
จ้า
สวัสดีจ้า
ดูดูใบก็
ดูใบอะไรจ้า
เริ่มเริ่มจะสวยแล้วเห็นเห็น
เนี่ยคุณ
ไหนไหน
ไหนเห็นไหนนี่
คุณพ่อบอกใบเริ่มจะสวยแล้วนี่หักให้ดูเป็นตัวอย่างด้วยเนี่ย
สวย เอานี่นี่
<laughs> นี่พี่น้องเกษตรกร
ดู
ครับผม
มาปุ๊บเนี่ยคุณพ่อชูเลย
เออนี่ นี่
แล้วคุณพ่อหักทำไม
คุณพ่อมาเดินดูก่อนหน้าแล้ว
บอผมผม
อ๋อ
นะ
ที่นี่อ๋อ
ตรวจสอบโอ้คุณพ่อคะ
เออ
ทักทายพี่น้องเกษตรกรที่อยู่ทางบ้านหน่อย
ครับถ่ายเอาถ้าใครมีปัญหาเหมือนผมนี่
<laughs>
มีปัญหาเหมือนผมต้องเอายายาจำนวนที่ผมมามาใช้นี่
เออ
จำนวน
เมื่อเมื่อเมื่อก่อนนี่เป็นก้านธูปนี่ ตายแหล่ยางแหล่
ตายเลย
ได้เลยยังเลย
ครับ
จะตายเหล่ไม่ตายเหล่อ่ะ
อืมยางแหล่ครับ
อ่ะคุณพ่อผินนะคุณพ่อ
พ่อผินแก้วพันใน
นามส อะไรนะ
แก้วพันใน
แก้วพันในอยู่ที่ไหนคะ
อยู่โคก สมบูรณ์หมู่แปดตำบลละลาย
ตำบลละลาย
ครับ
ครับผม
เอออำเภอ
กันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ
จังหวัด
นะครับผม
เออพี่น้องเกษตรกรขาเราอยู่ที่ตำบลละลายเพราะนั้นตอนนี้พี่แจ๊คก็กำลังละลาย
ละลายนะครับนะ
อืม
ไข
เนี่ย
กำลัง
มัน
คุณแจ๊ค
ละลาย
แถบเนี้ย
กำลัง กำลังละละลายโลก
<laughs> พี่แถวเนี้ยพี่น้องเกษตรกรเราใช้กันเยอะเลย
คือ ใช้เยอะมันขับรถผ่านมาเห็นใส่เสื้อธรณีสยามก็มี
อืม ใช่
นะ
เรานั่งรถผ่านมาขับรถผ่านมาพี่น้องเกษตรกรค่ะเห็นพี่น้องเกษตรกรของเราใส่เสื้อธรณีสยามเดินกันขวักไขว่เลยนะ
นะ
อืม
เออไม่ได้นัดหมายเลยคุณบิ๊กนุคุณพ่อจ๋า
นะ
ทำทุเรียนทั้งหมดกี่กี่ต้นเนี่ยตรงเนี้ย เป็นทุเรียนภูเขาไฟเนาะ
ภูเขาไฟ
เออกี่ต้นกี่ต้นของคุณพ่ออ่ะ
แปดสิบ
แปดสิบต้น
แปดสิบเอ็ดนี่แหละ
แปดสิบเอ็ดต้น
แปดสิบเอ็ดต้น
ครับ
อายุเท่าไหร่แล้วทุเรียน
ทุเรียนก็ถ้ามันไม่มีโรคมันก็ปีที่สามนี่แหละเป็นเป็นผลนี่
เป็นผลปีที่สามแล้ว
ปีที่สาม แต่
อืม
อ๋อ
ปีที่ผ่านมามันไม่ได้กินเลย
ไม่มีปัญหา
ไม่ได้กินนะ
มันเป็นก้านธูปนี่มัน
นะ
อ๋อ
อืม
ใบมัน ไม่มีเลยใบมัน
คือคือที่ที่ผ่านมาเราเห็นพี่น้องเกษตรกรข่าวว่าร่องรอยว่าเคยมีปัญหาเห็นก้านธูปแต่เริ่มแตกยอดใหม่เยอะแล้วนะคะต้องบอกว่าเอ่อต้นนี้ก็ประมาณห้าห้าหกปีนะคะคุณพ่อ
เออเป็นการทูบ ครับ
เจ็ดปีถึงไหม
ถึงถึงแล้วถึง
ถึงประมาณเจ็ดปีนะคะเพราะให้ผลมาสามปีแล้ว
ครับ อืม
และที่สำคัญเนี่ยก่อนหน้านี้คุณพ่อก็ใช้อย่างอื่นทั่วไปใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
ถมไปไม่รู้ไม่รู้ครับครับ
ใช้มั่วไปหมดนะ <laughs> จนไปก้านธูป
ผมดูโทรทัศน์เปิดไปเปิดไปอ้าวเห็น
ค่ะ
ผู้หญิงอ้วน <laughs>
มีแจกเห็นนี่อุ่น อ้าว
เห็นบิ๊กแจ๊สแล้วเป็นไงเห็นบิ๊กแจ๊ส
ครับอ่ะแล้วสวยสวยสวย
ตกตะลึงในความสวย
สวยใช่ไหมอ่าในทีวีสวย
<laughs> เออสวย
และตัวจริงล่ะ
นี่ก็สวยนี่
อ่าและตัวจริงสวยไหม
นี่สวย ตัวจริงก็สวยกว่าในโทรทัศน์
เฮ้ย
ดีใจจังเลยคุณพ่อคุณพ่อแกแกมีตาสีนะตาสีตา
คุณพ่อเก่งหยอเลย
อ่าเป็นยังไง
ผม ผม อันเห็นเห็นเห็น เห็นมันอันที่สวนเขาหาย
อ่าไหนไหนไหนเดินเดินเดิน
สวนเขาหายผม ก็อันไปสั่งมา
อ๋อคุณพ่อดูทีวีเห็นสวนคนอื่นมีปัญหาเหมือนคุณพ่อ
เออ เออ เออแล้วก็
แล้วของเขาหายคุณพ่อก็เลยสั่งมา
ครับ เออเห็นเขาหายเขาสวยของเขามันกำลังเริ่ม
เออ เออ
ใบเขาไม่มีเขาก็ใบเขาก็สวยหน่อย
อ๋อคุณพ่อ
ผมก็เลยอ้าวสั่ง
เออ
เหรอเนี่ยจริงๆเนี่ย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 พี่น้องแต่ก่อนคุณพ่อเอามาให้ดูเลยว่าเนี่ยมันแตกยอดใหม่แล้ว
เอาพ่อนั่งร่มร้อน
เออกำลัง
ใบ
นี่
แต่ง
สวยเนี่ย
เห็นไหมฮะเนี่ย
เออ
นะ
นี่
คุณพ่อ
สวยนี่
เด็ดมาให้ดูนะครับ
ดูดูนี่
คุณพ่อ
เออสวยหมดนี่
เนี่ยสวยหมดเลยนะเมื่อก่อนไปก้านธูปเนี่ยคุณ
นะ
เออ
พ่อรู้สึกยังไงบ้างอะ
โอ้ยเสียใจ
เสียใจเนาะ
เสียใจครับ
รู้ไหมว่าเราไปทำอะไรผิดพลาดตรงไหนมันถึงเป็นอย่างนี้
โอ้ยมันไม่รู้นี่มันมันไม่เคยทำเนาะ
โอ้ไม่เคยทำ
นะ
นี่นี่เห็นหมมันมัน
เนี่ยฮะอันนี้เรา
อ๋อนั่น
หาย
หลักฐาน
น่ะ
ยังไม่
ยังมี
รอยก้าน
ทั้งหมดอยู่นี่
อยู่นะ
ธูปนะ
เออรอยกันทูบยังไม่ทันหายหมดนั่น
อืม อืม
นู่น
นะแล้วคุณพ่อใช้นารายพริกแผ่นดินกับผงบิ๊กแจ๊สฉีดดินใช่ไหมตอนนั้น
โอ้ สีดินเลยผงผงสีดำไงผมผมสีดิน
อ่านารายพริกแผ่นดินสีดำเออ
แล้วก็มีเก็บพวกกับผมผสมมันเห็นบอกเพิ่งสั่ง
อ่าอ่าอ่า
ผมสั่งมา
ใช่ใช่
นี่ยังเยอะอยู่
เออฉีดดินแล้วกี่วันอ่ะอ่าไก่มันจะแตกยอดแตกยอดอ่อน
สี สีดินมันก็ผมก็เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ผมมาดูอ้าวมัน มันมันชิดแตกแบบ
แตกแบบนี้
นี้นี่
เออแต่
นะแตก
แบบนี้
แบบนี้
ยอดอ่อนๆ
เออ
เออ
มานะ
นี่ผมอ้าวอาจจะได้ผลแล้วผมเร่ง
เออ
เจ็ดวัน พ่น
เจ็ดวันฉีดที
เออเจ็ดวันฉีดที
ครับเจ็ดวันเสร็จ ไป ต่อไปมันก็สวยขึ้นสวยขึ้น
เหรอ
นะ
เออการทูบก็เริ่ม
หายเลย
ปรุงขึ้นไปมัน
เออ
เออนะ
หายเห็นเห็นหมด
เนี่ยมันยังมีร่องรอยอยู่คุณพ่อตอนแรกอะคุณพ่อเชื่อไหมอะว่ามันจะหายอะ
เออ ยังมีร่องรอย โอ้ยไม่อยากเชื่อ
เออคีโม่เนาะ
ไม่อยากเชื่อนะก็ฉีดฉีดไป
เออ
เออ
อย่างนั้นน่ะตอนแรกไม่ได้เจ็ดวันครั้งใช่ไหม
ว่าไม่อยากเชื่อไปไปไปครับไปเห็นของเขา
เออ
เออวิแจ๊กนี่ไปไปที่สวน
อ๋อที่สวน
สวนอยู่
จันทบุรีอะนะ
ครับ
อ่า
ผมไปเห็นอ้าวของเขาหายของกูจะไม่หายหรือ
<laughs> อ่ะลองดูลองเสียงดู
อ่ะลองดู
อ่านะ
อ่ะ
ลองมันก็ได้ผลนี่
โอ้ก็ได้ผลนะ
เนี่ย
อืม
ทีนี้ก็ซื้อบ่อยเลยอ่ะแล้วจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบไปเลย
ค่ะ สุดใหญ่แหละผมก็ชุดสุดใหญ่กัน
เออแล้วคุณพ่อฉีดเองหรือให้ใครฉีด
ฉีดเองแล้วก็ลูกหลานมาฉีดช่วยเอา
มาช่วยฉีด
นะ
แล้วหลานเข้าใจไหมหรือคุณพ่อบอกว่าต้องทำอย่างนี้อย่างนี้นะ
บอกมันก็เขาเข้าใจเพราะว่ามันก็สั่งพ่อมันก็สั่งตาม่
อา
เออ
คืออย่างนี้คุณพ่อนะ
แต่ก่อนมันไม่ไม่เชื่อได้
ไม่เชื่อนะ
ไม่เชื่อ
แล้วของเราเนี่ยคุณพ่อคุณพ่อฉีดเองเนี่ยไม่ได้มีอันตรายเลยนะไม่มีกลิ่นเหม็นไม่อะไรเลยนะ
โอ้ย นี่แหละจะว่า
อืม
อายุปูนนี่ฉีด
อายุเท่าไหร่
เอาไว้ แปดสิบเนี่ย
นะแปดสิบแล้วนะ
แปดสิบกว่าแล้วนะอ่าเป็น
อ่า
แข็งแรงอยู่เลยนะ
ไงอายุปูนนี้ฉีดแล้ว
อ่า เอา ปูนนี่ทำไมฉีดยาเขาว่าเออบิ๊กแจ๊กว่าไม่มี
อืม
อันตราย
อันตราย
นะ
อ่าแข็งแรงนะ
ใส่ ผมเห็นบิ๊กแจ๊กไป สวนโน่นสวนนี่กินผลไม้เสยแน่นบ่ล่ะถ้ามันอันตรายจะกล้าหรือแน่นบ่
เออนั่นแหละ
นะ
เออผมก็เชื่อตอนนี้
เออแล้วทำไมมาส่วนนี้ไม่ได้กินน่ะ
ไม่ได้กินสิมันไม่เป็นเอากินกินลำไยลำไย
<laughs>
มีมี
อาลำไย
มี
เออ
นะ
ไอ้น้อยหนาออกมาเมื่อกี้มันเล็งไว้ลูกหนึ่งเดี๋ยวมีลูกเดียว
นะคุณคุณคุณตาไวมากเลยนะเรื่องของกินน่ะ
เออ
นะคุณพ่อไม่ใช่แค่บิ๊กแจ๊สนะนี่เนี่ยตัวดีเลยตัวดีเลย
เออ
นะอ่ะคุณพ่อตอนนี้เนี่ยอัน
นี่
ครับ
นี้เพิ่งเก็บลูกไป
เก็บลูกไปนี่
นะคะ
ลูกไป
นี่นี่เห็นไหม
คือคือก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้ที่คุณพ่อก่อนที่จะใช้ของเราเนี่ยมีปัญหาเป็นก้านธูปร่วงก็คือมีปัญหาเรื่องระบบรากไม่ได้กิน
การถูกไม่ได้กินไม่ได้กินไม่ได้กิน
หลังจากฉีดของหนูไปตอนนั้นห้อยลูกอยู่ใช่ไหม
ไม่กิน ตอนฉีดนั้นมันไม่ได้กินเลย
ไม่ได้กิน
เออ
ไม่ได้กินผมก็สั่งยามาผมก็มา
เลย
เออ
ฉีดฉีดเขา เขาก็ได้กินปีปีนี้แหละ
แล้วรสชาติเป็นยังไงติด
อืม
รสชาติโอ้ยหอมหวาน
กี่ลูกทั้งหมดติดกี่ลูก
ติดไม่ถึงสามสิบลูกหรอก
ติดไม่ถึงสามสิบเพราะเขาเพิ่ง
อืม
ครับผม
ฟื้นพี่น้องเกษตรกรขาแล้วรสชาติเป็นยังไงบ้างอะ
อืมกำลังฟื้นอืม โอ้เยอะสวยโอ้กินดี
กินดีไม่เชื่อหรอก
หอมหวานโอ้ยถ้า
นะ
ปีหลังมาถ้ามาเดี๋ยวผมจะให้กิน
พี่น้องเกษตรกร
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ
เป็นเป็นพยานให้บิ๊กแจ๊ส
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะโทรบอก
อืมนะ
เดี๋ยวผมจะทำให้สวยเลยปีปีนี้
เออปีนี้ต้องสวยให้สวยเหมือนบิ๊กแจ๊สเลยนะ
เออ เออเอาให้สวย
และต้นใหญ่เหมือนบิ๊กแจ๊สนะ
เออให้ใหญ่
<laughs> อ่ะพี่คุณพ่อพาไปเที่ยวชมหน่อยนะคะเนี่ยพี่น้องเกษตรกรขาจริงๆแล้วอันนี้พันหมอนทองนะคุณพ่อนะ
ครับผม เนี่ย
หมอนทอง
คือพี่น้องเกษตรกรขาจริงๆแล้วคุณพ่อนะก็คือทำมาก็คือทำตามคือ
ครับ
ทำทำไปอย่างนั้นแหละเพราะว่าไม่เคย
เวลาเขาปลูกเขาก็ปลูกตามกันไหมใช่ไหมคุณพ่อ
ไม่เคยทำเนาะ
ยาก็
อืมเนี่ย
แล้วแต่
<laughs>
เออเขาก็
เนี่ยครับ
มาสั่ง
คุณพ่อเนี่ยต้นนี้ต้นนี้มันแตกยอดดีมากเลยนะ
ยอดแตกดีมากคุณพ่อนะ นะ
นี่แหละก็สิอันหนึ่งอันนี้
หนึ่งกับสอง
หนึ่งสอง
หนึ่งสองนี่แหละ
นะ ดูใบนะ
นี่
ผงบีแก๊กแหละ
ใบดำนะ ใบดำใบสวยนะครับนะ
อ่า
เนี่ย
ผงบีแก๊กผมก็ สม
คุณพ่อเก่งมากเลยรู้ไหม
เออ ดินผมก็เอาอย่างล่ะ
นะ
นั่นแหละที่แผ่นดินดำๆมันนะ
ธรณีสยามเออ
<laughs> จ้าเกษตรกรจะ
ดำดำ
เนี่ย
ได้ผงดำๆ
ไอ้ผล
เออ
คุณ
ดำๆนะ
ผมดำ
พ่อ ตรงนี้อ่ะจริงๆแล้วอ่ะโอ้ยมัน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 ก็ ของคุณพ่อแปดสิบเอ็ดต้นนะแล้วไอ้เอ็ดนี่มาจากไหนเนี่ย
มันก็ไม่รู้ผมเอามาปลูกเท่านั้นเออ
<laughs> ปลูกไปเรื่อยๆ
อ่ะแล้ว
ปลูกไปเลย
นะเรา
ทิ้งเหรอ
นี่นี่นี่
<laughs>
มันจะตายแล้ว
อ่ะ
อ่า
มัน
อ่ะอันไหน
ต้นเนี้ย
ฟื้น
จะตาย
นี่ตัวนี้แหละ
ต้นเนี้ยจะตายแล้วนะครับ
จะตายแล้วมันฟื้นนี่
เหรอ
แต่ฟื้นขึ้นมา
เห็นไหมนี่เห็นไหมนี่มันกำลังโป่งโป่งโป่งนี่เป็น
ไหนไหนไหนอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหันให้เกษตรกรดูหน่อยใครที่ไม่เชื่อ
นี่ดูที่ นี่
อ่ะ
นี่
มันโป่งใหม่นะหมดแล้วนี่อ่า
มันโป่งใหม่นะ
มันจะตายแหล่แล้ว
เออมันเป็นก้านธูปมันจะ
อืม
เออ
ตายแล้วนะพ่อนะฉีดไปกี่วันพ่อถึงเห็นว่าโอ้มันแตกยอดดีประมาณกี่วันวะนะที่บอกเมื่อกี้
อาทิตย์
อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์เห็นเห็นนิดนิดนี่
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ย
นี่เห็นนิดนิดอืม
นะ
เนี่ยพี่น้องเกษตรกรเนี่ยมันเริ่มแตกแต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือแมลงศัตรูพืช
อืม อืม
ครับ
เพราะอย่างที่บอกนะคุณพ่อพอแตกยอดอ่อนแมลงศัตรูพืชมันชอบมากิน
ครับ บัวเพียกระแจ้
ครับผม
เออคุณพ่อต้องใช้ปิเจตแมลงนะไม่มีอันตรายนะ
อืมครับเออผมใส่ใส่จะว่าผมกล้าทำก็ว่าอายุพบ
ฉีด
ปั๊บ อายุเท่านี้ยังฉีดยาเขาว่าเอ้า
อืม <laughs> นะ
ผมก็เชื่อ
เออเชื่อนะ
เออเชื่อ
เออเชื่อได้อยู่แล้วพี่แจ๊นะ
มันเหม็นไหมพ่อกลิ่นเหม็นไหม
บอกไม่เหม็น
บ่ไม่เหม็นนะใช้
ไม่เหม็นเลยนะ
ไม่เหม็นไม่มีกลิ่นไม่มี
ง่าย
ใช่
กลิ่น
อืมนะ
อันนี้ก็จัดการเรื่องแมลงไปนะครับเนาะ อันนี้ก็โดน มีอะไรบ้างนะครับนะ เดี๋ยวให้ดูนะครับนะ
เอออ่ะควิกนูให้
อ่ะ
อืม
ให้ดู
นี่อันดับแรกเลยครับพี่นูน <laughs> แมง
ถ้าเหม็นแม่น ถ้าเหม็นผมจะทำได้หรืออายุแปดสิบปี
นะพ่อ เนี่ยพ่อโดน
เออ
อ่า
พวกแมงปาก
นะ
เออ
กัดกินกลางคืนเนาะไอ้พวก
ครับ
ไอ้แมงปีกแข็งอ่ะ
อืมปีแข็งแหละกิน
อ่าพวก แมงปีกแข็งกินนะครับนะ อันนี้ก็เพี้ย
อ่า
เพลี้ยหอย
หอย เพี้ยหอยนาสารนะ
อ่าเพียหอย ครับ
อืม
นี่ครับผมนะ ขึ้นกินหน้าใบนะ
อืม
ครับ
อ่าแต่ไม่
คุณพ่ออยู่
อืม
เป็นไรหรอกคุณพ่อ เดี๋ยวจัดการด้วยบิ๊กแจ๊สมาแรงก็อยู่ละนะ
อืม
อืม
และทุกครั้งฉีดทางใบก็เดี๋ยวเดี๋ยวนี้
ครับผม
อืม
นะหนูมีบิ๊กแจ๊สเพิ่มพลังซื้อมาแล้วใช่ไหม
มวยผมสื่อแล้วเดี๋ยวจะ
เออคุณพ่อเวลาฉีดนะ
นะ
กลับกลับบ้านผมจะเอาให้ดู
อ่า
เฮ้
มันขาดมันขาดตัวไหนตัวไหนเดี๋ยวจะเอาให้ดู
ย
น่ารักมากเลยพี่น้องเกษตรกรค่ะ
อืม อืม
เนี่ยบิ๊กแจ๊สกับบิ๊กนุชื่นใจมากเลยมาหาเกษตรกรแล้วเป็นกันเองน่ารักเอ็นดูเราอ่ะไหนไหน
อืม เดี๋ยวจะเอาให้ดู นี่นี่นี่ ตัวนี้
อันไหนใจชมอีก
ตัวนี้ไหนตัวไหนเนาะได้เออเออตัว
อันไหนนะ
ต้นไหนก็งามคือกันนะ
นี้มี มีผลเยอะหน่อยตัวนี้
แล้วแล้วของคุณพ่อยังไม่
อ๋อตัวนี้ไม่ลูกไว้ลูกเยอะ
อ๋อต้นนี้ได้ได้กี่ลูกคุณพ่อ
พ่อไว้กี่ลูก
สิบกว่าเนี่ย
สิบกว่า
สิบกว่าลูกนะโอ้จากที่บรรโซมใกล้ตายนะคุณพ่อหนูถามหน่อยสิ
ครับ
ถามหน่อยได้ไหม
ถามได้ถามมาเลย
อ่าถามมาเลยครับผม
<laughs> ลืมคำถามแล้ว <laughs> คุณพ่อหนูถามหน่อยว่าเอ่อต้นนี้เนี่ยคือทุเรียนของคุณพ่อเนี่ยคือเวลาเวลาเวลาคุณพ่อฉีดยาเนี่ย
ถามมาเลยถาม
ครับ
นะผสมเนี่ยก็คือผสมเองหรือให้ลูกหลานผสม
สมเอง
ผสมเอง
ครับ
อ่าฉีดก็ช่วยกันฉีด
อ่า
นะคะแล้วคุณพ่อคิดไหมว่าธรณีสยามเนี่ยมันจะทำให้ฟื้นขึ้นมาได้
ไม่คิดเมื่อก่อน
ไม่คิดนะ
เดี๋ยวนี้เชื่อแล้ว
เดี๋ยวนี้เชื่อแล้ว
เนี่ยใช่แล้วนะ
แล้วนี่นี่ถามนิดนึงเมื่อกี้นึกคำถามออกแล้ว
อืม
คือมันเป็นก้านธูปแต่ยังไม่ถึงขั้นน้ำไหลใช่ไหม
ครับ
ยังไม่เป็นแผลที่ลำต้น
ครับ
อ๋อแสดงว่ามันกำลังส่ออาการแต่ถ้าคุณพ่อไม่เจอหนูเนี่ยหมดเลยนะไม่เหลือ
ครับ
คิดว่าจะหมด
เพราะว่า ใช่เพราะว่าครั้งต่อไปเนี่ยมันจะมาถึงท่อน้ำเลี้ยงอ่ะมันก็เลยเกิดแผลแต่ของคุณพ่อยังไม่มีแผลพี่น้องเกษตรกรขาถือว่าโชคดีมากที่เจอเราก่อน
ใส่ลงไปปุ๋ย ปุ๋ยนี่มันก็ไม่กินเนี่ย
มันจะกินได้ยังไงก็รากมันเสียแล้ว
อืม
นะฮะ
อืม
เวลาคุณพ่อใส่ปุ๋ยอย่าใส่เยอะแล้วอย่าสาดไปที่โคนนะคุณพ่อให้รอบๆเงาทรงพุ่มเนี่ยเงา
ครับ
ใช่ครับผมนะ
ทรงพุ่มอยู่ตรงนี้
ทรงพุ่ม
เวลา
เนี่ยคุณพ่อ
นี่แหละ
ฉีดก็เหมือนกันนะ
เออ
คุณพ่อเพิ่งให้ไปเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเห็นขี้ไส้เดือนไหม
เออ
อ่า
คุณบิ๊กนุ
นั่นแหละนั่นแหละ
นี่ครับปุ๋ยนะครับนะนี่
เออ
อืม
ปุ๋ยเป็นปุ๋ยอ่าอินทรีย์เคมีนะพ่อเนาะ
ครับ
อ่าตัวนี้เป็นอินทรีย์เคมีนะครับนะก็จะมีดินอยู่ด้วยนะแต่เนี่ยก็คุณพ่อก็หว่านรอบ
อืม
อืมวางรอบ
รอบๆทรงพุ่มนี่แหละ
ๆใช่นะ
นี่แหละ
แล้วเวลาฉีดพี่น้องเกษตรกรขาเวลาเราฉีดฉีดอะนะ ฉีดโคน
ครับ
ถามว่าตวัดลำต้นได้ไหมตวัดตรงนี้นะนาลายพริกแผ่นดินแต่อย่าฉีดใบนะตวัดขึ้นลำต้นได้ฉีดโคนไล่ไปจนถึงชายทรงพุ่ม
ครับ ครับครับ
คำว่าชายทรงพุ่มก็คือเงาทรงพุ่มเนี่ยอยู่ตรงไหนก็คือตรงนั้นก็คือฉีดรอบๆนี้เลย
เออนี่ผมฉีด ถึงนี่แหละ
อืม ใช่ฉีดได้ทั่วเลยนะ
ไม่เกิน ครับ
เพราะรากขากินมันอยู่แถวนี้แล้ว
ใช่ครับผมนะ
เออนะง่ายๆแค่นี้แล้วทราบมาว่าคุณพ่อของคุณพ่อเนี่ยหลังจากมีอาการเอ่อใบก้านธูปแล้วอ่ะดีขึ้นแล้วเห็นเห็นว่าลูกชายก็ฉีดด้วยใช่เหรอ
ลูกชายก็ไม่เห็นของพ่อเออมันเชื่อแล้วลูกชาย
ลูกชายปลูกปลูกด้วยใช่ไหม ปลูกปลูกปลูกเท่าไหร่คุณพ่อลูกชายปลูกเท่าไหร่
อ่า
ปลูก
ปลูกกี่ต้นน่ะ
โตเนาะลูกชาย
อ้าวเดี๋ยวสัมภาษณ์ลูกชายดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวจะ
ถามลูกชายก็ได้
เอา
ถาม
นะ
เป็นว่าก่อนหน้านี้ลูกชายเขาก็ปลูกเหมือนกัน
<laughs> อ่าครับผม
ปลูกปลูกหลังเนี่ยปลูกหลังนี่
เออแต่ก็
พูดหลังนี่
ปลูกหลังคุณพ่อกี่ปี
เออ หลัง
ก็ก็หลายปีอยู่นะ
สองปีสามปีนี่แหละ
สองสามปีรอดูของพ่อก่อน
เออ รอดูของคุณพ่อก่อน
<laughs>
แต่นั่นแหละพี่น้องเกษตรกรค่ะอย่างที่บอกว่าคนรุ่นใหม่จะเชื่ออะไรเขาก็ไม่ได้เชื่อง่ายๆนะต้องศึกษาหาข้อมูลแต่สุดท้ายต่อให้ข้อมูลที่หามาจะดีไม่ดียังไงมันอยู่ที่ผลลัพธ์
นะ ครับ ครับผม
โอ้
เพราะฉะนั้นสุดท้ายพอเขามีปัญหาเขาก็มาหาคุณพ่อแล้วเจอว่าของพ่อหายใช่ไหม
ถ้าไม่ เออถ้าถ้าไม่เห็นคุณพ่อนี่มันก็ไม่เอามันเห็นของพ่ออืม
นะ
อ่าเดี๋ยวนะคะพี่น้องเกษตรกรค่ะเดี๋ยวเราจะให้ข้อมูลอีกทีนึงก็คือสัมภาษณ์คุณลูกอีกทีนึงแต่
เออ
ครับผม
ตอนนี้เนี่ยพาพี่น้องเกษตรกรชมสวนก่อน
ครับ
นะฮะ
นะคะคุณพ่อคุณพ่อมีปัญหาเรื่องลมเรื่องอะไรไหม
ไม่มีครับผม
ไม่มีนะ
ไม่มีไม่มี
แถบแถบนี้เป็นมีแนวกำแพงลมกั้นไม่ต้องห่วง
อืม ไม่มีไม่มี
อืมโอ้ใช่เพราะว่า
นะ นะ
อืม
มีต้นมงต้นไม้เยอะ
ค่าความชื้นก็ได้นะทุกอย่างได้หมดนะ
นะ
อืม
ครับนะนะฮะแล้วดินดินดีด้วยนะครับดินดีด้วยนะครับแล้วก็นี่แหละครับดินรวมสมบูรณ์นะครับมีไส้เดือนนะครับนะ
อืม อืม
ครับ
มีจิโป่มด้วยนะพ่อ
ค่ะ
อืม
มีมีเสียมไหม
ก็คือดินดีอ่ะ
มีมีจักรจันทร์อีกไหมเห็นรอยมัน
อ่ะ
<laughs> นะ
นี่นี่อันลำไยนี่
เอาปลูกลำไยด้วย
นะแล้ว
นี่นี่นี่ผม
โอ้ยพี่น้องเกษตรกรเรามานี่ถือว่าแจ็คพอตเลยนะ
ผมไม่ได้สีดผมไม่ได้สีดผมยาก
ไม่ได้ฉีด
ทำไมไม่โฉบไปสักหน่อยล่ะพ่อ
ไม่ยังว่าไม่มีเวลาเลย
ไม่มีเวลา
โอ้ยไม่มีเวลาแล้วเอาเวลาไปไหน
นี่นี่นี่
ไปหานี่นี่ต้นนี้
หมด
ขึ้น
สวยนี่มันใบเห็นไหม
ขึ้นเอาไปกินนี่
คุณดูเจ็ดดูดิใบสวยมากดูเจ็ดเนี่ย
นี่นี่นี่
นี่ใบเงาวับเลยเนี่ย
นี่พี่น้องเกษตรกรสังเกตไหมคือเวลาแดดออกเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวถ้าเรายืนตรงนี้นะพี่น้องเกษตรกรค่ะบิ๊กแจ๊สกับบิ๊กนุ้ยยืนตรงนี้เนี่ย
เนี่ยครับ
เราจะเห็นแนว
น่ะ
เวลาเขาปลูกทุเรียนเขาจะปลูกเป็นแถวเวลาส่องแนวไปอย่างเงี้ยเห็นต้นและใบเงาเวลาโดนแดดนี่เงาสวยดำเลยอะ
เงาสะท้อนใช่ดำสะท้อนครับผมสวยมาก
นะเดี๋ยวจะให้พี่น้องเกษตรกรดูตามบิ๊กแจ๊สปิ้วอย่างนี้เลย
อ่า
นะ
แต่ตอนนี้เนี่ยเนี่ยอย่างที่ต้นเนี่ย
สวยกว่าของ ไส้ยา
เงาสวยมาก
ของพี่แจ๊กนี่แหละเมื่
<laughs>
ใส่
อก่อนมันตายแหล่ไม่ยัง
นะ
อืมคุณพ่อได้ใส่จับไปไปไหมเพิ่มฤทธิ์อะไรเพิ่มฤทธิ์อ่ะ
อ่ะคุณพ่อ อ่าคุณพ่อ
จับใส่
เนี่ย
ใส่นะเออใส่ทุก
ใส่
นะ
ครั้ง
อ่าคุณพ่อที่จริงอ่ะนะในท้องตลาดเนี่ยเขามียาตั้งเยอะตั้งแยะในทีวีคุณพ่อเปิดไปนะมีกี่ติ๊กกี่ยา
โอ้ยผมไม่เอา
ทำไมคุณพ่อถึงตัดสินใจเอาบิ๊กแจ๊สมาใช้
ผม ผมเห็นผมเห็นอัน บิ๊กแจ๊กกับ
พี่นุ
พิษณุนี่แหละ
เนี่ย
อืม
เชื่อเนี่ยเหรอ
ไปไปไปสวนเขา
อ่า
แล้วก็
อ๋อ
ไปชม
คุณพ่อ
ของเขาดี
เออคุณพ่อก็เลย
ผม
อ๋อ
ใช้ของเรามาตลอดเลยเนาะ
อ่าผมเลยพิจารณาอ่า ผมว่าอ้าว ของเขาดีของกูจะไม่ดีหรือ
นะพ่อ
เออ
ผมเลยสั่ง
พ่อแล้ว
สั่งเลยนะ
สั่งเมื่อแรกผมสั่งไม่หลาย
เออสั่งทดลอง
เออ
ส่งเออทดลองก่อน
ก่อนไงเพราะไม่รู้ว่าดีจริงหรือ
ครับ
อืม
เปล่า
อ่ะพ่อแล้วเนี่ย
ครั้งที่สองสุดใหญ่เห็น
ชุดใหญ่เลย
เห็นเห็น
เออสุดใหญ่
เออ
คืออย่างนี้คุณบิ๊กนุคุณพ่อบอกว่า
ครับผม
อืม
คุณพ่อก็ดูเห็นทุกช่องแหละ
ใช่
แต่พอเห็นมาเปิดแล้วเราลงพื้นที่จริงไง
อืม
ใช่
เออ
เรา
นะ
จริง
พื้นที่จริงไปหาเกษตรกรตัวจริงๆไปไปดูตั้งแต่ยันมีปัญหาจนเขาหายเราไม่ได้ถ่ายแค่ไปถ่ายต้น
อืม ครับ
ใช่
สวยอย่างเดียว
ครับ
นะ
ครับ
คุณพ่อก็เลยเออตัดสินใจสั่ง
เอา ลอง
ตัดสิน
ซื้อ
สักตั้ง
ใจทดลอง
คุณพ่อ
เออ
ครับ
ไอ้แล้วชาวบ้านเขามาหาคุณพ่อบ้างเปล่า
ชาวบ้านเขาก็เมื่อก่อนเขา ก็ว่าว่าโอ้ย ไม่เป็นไม่เป็นประโยชน์เลยทำมันไม่ได้หรอกมัน
อืม
เออ
เกิดการทูบ
อืม
มันมาขอมาขออาสาจะจะทำแบงเน่ม
มันไม่มีประโยชน์
อ่า
จะมาทำแบงผมไม่ให้
อ๋อ
ค่ะ
ทำ
นะ
เออ
อ้าวกูทำได้ เขามาขอ
อืม
ว่าทำให้ผมทำแบง
อืม
ผมเป็น ยาเป็นปุ๋ยเป็นหยัง
อ่าอ่าตอนนี้
อืม
เออ
เริ่มรู้แล้วว่าของคุณพ่อดีแต่แอบกระซิบนะคุณพ่อ
รู้แหละ
ตำบลละลายเนี่ยใครๆเขาใช้ธรณีสยามกันทั้งนั้นเลย
ไม่
เนี่ย
โอ้
เขาไม่บอกกันเนาะ
นะ ใช่แต่เดี๋ยวเนี่ยเวลาคุณพ่อออกทีวีเนี่ยเขาก็จะรู้แล้วแหละ
<laughs> นะ
เออ
อืม
นะ
แล้วคุณพ่อได้บอกใครไปไหมก่อนหน้านี้
ไม่ได้บอก
นี่ครั้งนี้แหละ
บอกแต่ลูกเอง
บ้านนี้แหละ
ครั้งนี้แหละเขาเห็นคุณพ่อหมดแล้ว
เขาจะมาถาม ครั้งนี้แหละ
อ่ะพี่น้องเกษตรกรค่ะนะอ่ะเดี๋ยวพาเดินเที่ยวในแต่ละสวนคือร่มรื่นและต้องบอกว่าสูดอากาศหายใจสะดวกแล้วคุณพ่ออายุแปดสิบกว่ายังแข็งแรงอยู่เลย
นะครับผม ครับ
นะอ๋อมีต้นต้นลำไยอ่ะอยากให้ฉีดมากเลยอ่ะคุณพ่อไม่ฉีดเลยอ่ะ
ลำไยนี่แหละอยากกิน ก็หาคน
นะ
ขึ้นให้นี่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 
นะอยากกินมาหาขึ้นขึ้นเองนะ
นี่นี่ขึ้นเองแล้วผมขึ้นขึ้นไม่ได้ดิ
นะ
นะไม่เป็นไรคุณพ่อ
อ่ะคุณพ่อครับ
นี่แค่นี้เราก็ดีใจแล้วนะร่มรื่นมากเลยอ่ะ
ใช่ครับผมนะ อากาศดีมากลุงแจ๊คไม่ร้อนมากเท่าไหร่นะ
เนี่ยพี่น้องเกษตรกรขามาเที่ยวคืออย่างนี้นะใครที่ปลูกต้นไม้นะเขาจะปลูกสวนที่แบบเชิงผสมอย่างของคุณพ่อเนี่ยตรงนี้เนี่ยปลูกทุเรียนแล้วก็มีลำไย
ลำไยนี่ปลูกมาหลายปีแล้ว
บางพื้นที่ก็มีทุเรียนกับเอ่อ
หลาย ปลูกก่อนปลูกก่อน
มังคุดเพราะนั้นลำไยเนี่ยคุณพ่อก็โฉบโฉบไปบ้างนะ
นะ
สุดสามสุดสี่โฉบไปเลยคุณน่านั่งมากเลยอ่ะ
ไม่ได้ ไม่ไม่ได้ไม่ได้ทำเลยปี
ครับ อันนี้ลำไยนี่ดูจากต้นต้นนี้น่าจะประมาณสามสิบกว่าปีขึ้นใช่ไหมพ่อ
อืม
นั่นแหละนั่นแหละ
นะเพราะว่าต้นใหญ่มากนะครับนะ
เนี่ย
ส่วนใหญ่
ยังไม่สุกคุณแจ๊ด เนี่ยต้นมันสุกต้นนี้คุณแจ๊ดผมเห็นลูกใหญ่เบิ่มเลยคุณขึ้นเอา
ตัวนี้นี่ตัวตัวตัวนี้มัน น้ำผึ้งพันน้ำผึ้ง
อืมผัดสายน้ำผึ้ง
เนี่ยพันน้ำผึ้ง อ่า
ตัวนี้
ลำไย
ตัวนี้ มันไม่ใช่
อ่าพี่น้องเกษตรกรขาอ่ะ
นี่น้ำผึ้ง
คุณลุงขาเนี่ยสวนเนี่ยที่หนูเดินสำรวจกับคุณบิ๊กนุนะพูดได้เลยของคุณลุงสวยเลยนะ
ครับ
สวยเลยหลังจากฟื้นตัวจากเอ่อ
ครับ
จากการเอ่อป่วย
เมื่อก่อนนี่อยากอยากให้เห็นเมื่อก่อนนี่โอ้ยตายแล้วโน่น
ครับผม
อืม
ไม่ได้หรอกฝังเข็ม
นะ ใครมาก็บอกไหมฮะคุณพ่อฝังเข็มเลยเหรอ
ฝังไม่ฝังอย่างนี้นี่มันจะตาย
เหรอ คุณพ่อฝังต้นไหนฝังกี่เข็ม
ฝังหมดนี่แหละเมื่อเมื่อก่อน
คุณพ่อ
หลังมานี่ไม่ได้ฝังแล้ว
คุณพ่อหนูถามนิดนึงว่าคุณพ่อได้เคยราดสารบ้างไหมทำลูกอะทำดอกอะ
บ่ไม่ได้เคยลาด
ไม่ไม่ไม่ราดใช่ไหม
ไม่
กลัวใช่ไหมหรือยังไงหรือว่าอยากจะธรรมชาติ
ไม่ได้ลาดไม่ได้ลาด
อืม
โอ้ฉีดยาจะ นวลนี่โอ้ดอกดอก ผล มัน มัน หางแง่
อ๋อเป็นหางแย่
มันโลน
ร่วง
โลนฮะ
มันโลนถ้ามันมาล่วงนี่โอ้ยเอานี้หมดบอก
คือ ถ้า คือต้นมันไม่สมบูรณ์ไงคุณพ่อเขาเขาเริ่มมีปัญหาพอเริ่มมีปัญหาปุ๊บมันก็ร่วงหมดพี่น้องเกษตรกรสังเกตนะเนี่ย
อืม
ครับผม
ร่องรอยของการเป็นก้านธูปเนี่ย
เนี่ย
เนี่ย มันมันมันไปตามระบบรากนะเชื้อราในดินเนี่ยไปตามระบบรากแล้วใบก็เริ่มร่วง
ก็ ดูสิ มัน ตายแหล่ให้ยังนี่อานี่นี่นี่
เนี่ย
เนี่ย
เห็นไหมนี่นี่นี่
เนี่ย หมดเลยเนี่ยเนี่ยร่องรอยหมดเลยนะ
นี่ นี่ นี่
แต่ถ้าเรารักษาทันท่วงที
นี่
พี่น้องเกษตรกร
ดูเอานี่นี่
นะ
นี่
อ๋อ
มันมันเป็นพูดเอามันเป็นอันนี้เฉยๆบอก
พี่น้องเกษตรกรขาบอกเลยนะว่าถ้าท่านทำสวนนะต้องสังเกตสวนของตัวเองนะคะเพราะนั้นถ้าเริ่มที่จะใบเหลืองหรือใบเฉาแล้วเริ่มร่วงเริ่มเป็นก้านธูปแล้วอย่าชะล่าใจนะเพราะมันเกิดมาจากระบบรากเพราะนั้น
พูดความจริงแหละนี่ นี่ นี่ ดู
ครับผม
คุณรีบต้องเลยทางดินก่อนเลยคุณบิ๊กนุ
ทางดินเราต้องใช้นาราธิบดินนะครับนะในการป้องกันนะครับสำหรับการป้องกัน
อืม
นาราพิษแผ่นดินผมก็
นะครับหนึ่งกระปุกนะครับนะหนึ่งกระปุก
มาพ่นมาสีด
ผสมน้ำหนึ่งพันลิตรนะครับนะ
อืม
ฉีดพ่นไปทั่วแปลงเลยนะครับท่าน
ผสมผงบิ๊กแจ๊สด้วยแต่ถ้ามีปัญหาหนัก
อ่าครับผม ก็ใช้นะครับเพิ่มพลังคูณสามนะครับเพิ่มพลังคูณสามของเรานะครับจะช่วยนะครับเรื่องการป้องกันเชื้อราได้ดีแล้วก็นะครับนะจะแก้ไขได้ทันท่วงทีนะครับเพราะว่าปัญหาเรื่องเชื้อราเนี่ยนะครับนะนอกจากนะครับดินจะต้องดีแล้วนะครับคุณจะต้องมีออกซิเจนในดินสูงด้วยนะครับถึงจะทำให้เชื้อราไม่เกิดในสภาวะอากาศที่กดแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้น
ๆอืม อืม
นะครับนะชุดเพิ่มพลังคูณสามนะครับชุดนี้นะครับจะช่วยให้พี่น้องเกษตรกรนะครับนะฟื้นฟูต้นทุเรียนได้เร็วขึ้นนะจ๊ะอ่ะและทางใบของเรานะครับนะ
อืม อืม
ทางใบของเรานะครับนะท่านที่นะครับนะ ปลูกทุเรียนใหม่หรือว่านะครับเพิ่งจะเก็บเกี่ยวลูกไปนะครับเซตมาตรฐานนะครับนะนั่นคือนะครับสูตรหนึ่งสูตรสองนะครับผสมผงแจ๊บด้วยครับป้องกันเชื้อราทางใบนะครับเพราะว่าอากาศแบบนี้ฝนแบบนี้นะครับนะฝนตกบางพื้นที่นะครับทำให้เกิดนะครับปัญหาเชื้อราทางกิ่งได้เยอะนะครับนะทางกิ่งทางใบนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคสนิมนะครับนะเป็นว่าจะเป็น
อืม
ราต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นนะครับนะอย่าลืมผงแจ๊บด้วยนะครับส่วนคนที่เริ่มติดดอกแล้วนะครับนะพอใบเพสลาชุดที่สามนะครับหรือชุดที่สี่นะครับเราก็ใช้สูตรสามและสูตรสี่ยิงยาวๆไปเลยให้จนกว่าตัดลูกได้เลยนะจ๊ะอ่า
อ่าคุณพ่อจ๋า
ครับ
อยากฝากอะไรมายืนใกล้บิ๊กแจ๊สหน่อยได้ไหมอะอยากยืนใกล้คนหล่อ <laughs> คุณพ่อ
อ่ะ ไม่ต้องกลับไปเจ๊กับ <laughs> บิแจ๊ฉีดยาแล้วพ่อ
<laughs> คุณพ่อจ๋ามีอะไรอยากจะฝากพี่น้องเกษตรกรที่ดูอยู่ทางบ้านบ้าง
ผม อยากใครอันมีปัญหาเหมือนผมอยากให้ให้เอายาของบิ๊กแจ๊สนี่ไปใส่
ครับ
อืม
รับรองผมรับประกันเลยเมื่อก่อนของผม ว่าจะตายหมดเนี่ย เดี๋ยวตอนนี้ก็ไปดูเอาดูเอานี่
อืมนะ
กำลังฟื้น
เออแล้วจริงๆแล้วอ่ะพี่น้องเกษตรกรขาได้ข่าวว่าลูกชายก็เชื่อแล้วตอนนี้นะลูกชายอยู่ไหนเนี่ยนึกว่าไปถามลูกชายนะอ่ะ
เชื่อ อ่าลูกชาย เมื่อก่อนเมื่อก่อนลูกชายไม่เชื่อนะ
เออเมื่อ
อ่า
ผมบอกว่าเอาของบิ๊กแจ๊สมาสิเฮ้ยแมนบ่
ก่อนลูกชายไม่เชื่อ อืม อืม
เออลูกชายว่า
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนะคะเราจะ ถามลูกชายนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวจะแอบไปหาลูกชายด้วยนะ
เออ
ครับ
เออ
แอบไปหานี่ไปที่สวนนะไม่ใช่แอบเข้าหานะ
แต่แต่แต่มันฉีดฉีด
อ่ะ
ไม่ท่านนั่นเท่า เท่าผมไหน
เออ
มันฉีดใหม่ๆนี่ไหน
เพิ่งเพิ่งเขาเพิ่งสั่งนะ
เออ
อืม
อ่ะพี่น้องเกษตรกรขาเดี๋ยวเราจะตามล่าหาลูกชายของคุณลุงคุณพ่อผินนะ
ครับ
ว่าเออจะถามหน่อยว่าเขาเป็นอะไรทำไมมีปัญหาแล้วทำไมถึงไม่ใช้ตั้งแต่ตอนแรกเหมือนคุณพ่อนะคะเพราะนั้นเดี๋ยวนะคะพี่น้องเกษตรกรเอ่อบิ๊กแจ๊สกับบิ๊กนุนี่แหละจะสัมภาษณ์เอามาคุยกันให้พี่น้องเกษตรกรได้
เขาก็ดูพ่อ
ครับผม
รู้เลยนะคะ
ก่อนเขาไม่เชื่อ
อืม
ง่ายๆ
ค่ะ
นะ
เออเขาเห็นของพ่อแล้วหลานมาฉีดยาผมให้มาฉีด
อ่ะ
ฉีดยาอ๋อพ่อ ทำไมไม่เอาเหมือนปู่ของปู่พ่อไม่ไม่สวยเท่าเหรอ
นะ
อืม
มันบอก มันสั่งยาไปเอายาตัวอื่นเอายาของ ปู่นี่ยาแบบปู่สั่งมันก็สั่งเนี่ยผม
อืมสั่งแล้ว
เออ
อืม
สั่งแล้วอ่ะ
อืม
อย่างนี้พี่น้องเกษตรกรขาไหนๆเราก็มาเยี่ยมถึงตำบลละลายแล้วตอนนี้พี่แจ๊คก็เริ่มละลาย
ครับ
ครับ
แล้วนะ
อืมกำลัง
คุณพ่อจ๋าไหนๆก็มาแล้วก็ต้องมีของฝากติดไม้ติดมือมาฝากคุณพ่อด้วย
นะ
นะคะเพราะฉะนั้น
นี่ไง
ของที่ดีที่สุดที่เหมาะกับสวนที่สุดนะคะ
ครับนี่ละผมก็ชอบของ
คุณพ่ออยากได้อะไร
ยาอยากได้ยาก็
เนี่ยไม่อยาก
<laughs> อยากได้เราจัดให้อ่าคุณบิ๊กหนูมอบของขวัญให้คุณพ่อ
อ่า ตามเชิญเชิ
เอ
นะ
ญ ครับ
นะ
อ
ผมนะ
อันนี้นะคะ
มอบให้คุณพ่อไว้ใช้
มอบของขวัญนะคะก็คือ
อ่า
เออนี่ผมก็ซื้อ
ผลิตภัณฑ์ธรณีสยามไม่ใช้ชอบอันนี้เหรอชอบอันไหนบ้างหรือชอบทุกอัน
นะ
ผมก็โอ้ยผมโอ้ยใส่แต่ผลหมดแน่นี่นี่
นะ
อ่ะ
นะ
เดี๋ยวนี้ผมใส่ตัวนี้กับตัวนี้
เนี่
นี่ช่วงนี้ทำใบใช้ตัว
ย
เออ
นี้ทางดิน
กับตัวนี้ผมก็
กับตัวนี้
เนี่
เออ
อ่ะแล้วก็ใช้
ย
ตัวนี้ใส่ดินตัว
ตัวนี้ตัวนี้ทางใบ
เนี่
นี้ทั้งดินผม
ย
อ่า
ใส่
อันนี้ตอนนี้ทำใบอยู่ใช้ตัวนี้กับตัวนี้นะสูตรหนึ่งกับ
เออ
เนี่ย
ตัวนี้ผมยังไม่ได้
สูตรสอง ช่วงออกดอกช่วงออกดอก
เออครับว่า
เนี่ย
อ่ะคุณพ่อจ๋าก่อนที่จะเอาไปเนี่ยจำสโลแกนของหนูได้ไหมอ่ะ
ยังโอเค ใส่ล่ะ
เออสโลแกนน่ะ
นะ สโลแกนอะจำได้ไหม
ธรณีสยามเป็นไง ธรณีสยาม
เออ
ใช้ง่ายใช้ดี
ใช้ง่าย ใช้ดีเห็น
นี่
เห็น
ผล
เห็นผล
ผลจร
จริ
ิ
เออ
ง
อ่า
ง